ไถ่เพราะรักโดยเอเลน จี ไวท์ เนื่องด้วยหนังสือแผนการแห่งความรอดได้ขาดตลาดไปนานจึงได้จัดพิมพ์อีกเป็นครั้งที่3จำนวน 5,000 เล่มโดยตั้งชื่อใหม่ว่าไถ่เพราะรักเป็นหนังสือที่บรรยายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตในปัจจุบันและในอนาคตท่านผู้อ่านจะได้เข้าใจถึงแผนการของพระผู้เป็นเจ้าที่มีต่อมวลมนุษย์เกี่ยวกับการไถ่ให้รอดพ้นจากพันธนาการแห่งความบาปไปสู่เสรีภาพที่แท้จริงไถ่เพราะรักได้นำความหวังให้แก่คนนับล้านมาแล้วและอาจจะเป็นหนังสือที่สำคัญที่สุดสำหรับท่านผู้อ่าน บทที่ 1 การหลงผิดของลูซิเฟอร์ก่อนที่จะคิดกบฏขึ้นในสวรรค์ลูซิเฟอร์เป็นทูตสวรรค์ที่มีตำแหน่งสูงศักดิ์เป็นที่ยกย่องในบรรดาทูตสวรรค์ทั้งปวงมีเกียรติยศเป็นที่สองรองจากพระบุตรที่รักของพระเจ้าดวงหน้าของทูตสวรรค์องค์นี้มีลักษณะเดียวกันกับของทูตสวรรค์อื่นๆกล่าวคืออ่อนโยนและแสดงความสุขความชื่นบานหน้าผากกว้างและลาดแสดงว่าเป็นผู้มีสติปัญญารูปร่างงดงามอย่างไม่มีที่ติกริยามารยาทท่าทางเรียบร้อยและสง่างามน่าเกรงขามมีแสงสว่างสุขใสปรากฏอยู่บนใบหน้าของทูตสวรรค์องค์นี้และมีรัศมีฉายรอบๆกายของท่านสว่างและงดงามยิ่งกว่าทูตสวรรค์องค์อื่นๆแต่ถึงกระนั้นพระคริสต์พระบุตรที่รักของพระเจ้าก็ยังทรงมีตำแหน่งเหนือกว่าทูตสวรรค์ทั้งปวง ก่อนที่จะสร้างทูตสวรรค์ขึ้นนั้นพระคริสต์ทรงร่วมอยู่กับพระบิดาลูซิเฟอร์อิจฉาพระคริสต์และค่อยๆยึดเอาการบังคับบัญชาซึ่งเป็นสิทธิ์ของพระคริสต์เท่านั้นไปพระมหาบิดาทรงเรียกบรรดาทูตสวรรค์ทั้งหลายมาประชุมกันเพื่อจะได้ประทานเกียรติยศพิเศษแก่พระบุตรต่อหน้าทูตสวรรค์เหล่านั้นพระบุตรได้ประทับอยู่บนบัลลังก์ร่วมกับพระบิดาและเหล่าทูตสวรรค์อันบริสุทธิ์ได้พากันมาห้อมล้อมพระองค์แล้วพระบิดาทรงประกาศว่าพระองค์ทรงแต่งตั้งพระคริสต์พระบุตรของพระองค์ให้มียศศักดิ์เท่ากับพระองค์เพื่อว่าเมื่อพระบุตรอยู่ที่ไหนก็เหมือนดังหนึ่งพระองค์อยู่ที่นั่นด้วยทูตสวรรค์จะต้องเชื่อฟังถ้อยคำของพระบุตรมากเท่าๆกับของพระบิดาพระองค์ทรงมอบอำนาจให้พระบุตรเป็นผู้บังคับบัญชาเหล่าทูตสวรรค์ทั้งปวงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบุตรจะร่วมมือกับพระบิดาในโครงการสร้างโลกและบรรดาสรรพสิ่งต่างๆซึ่งมีชีวิตอยู่ในโลกพระบุตรจะกระทำตามความปรารถนาและความมุ่งหมายของพระบิดาแต่จะไม่กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดตามลำพังพระบุตรเป็นผู้กระทำให้น้ำพระทัยของพระบิดาเป็นผลสำเร็จลูซิเฟอร์มีความอิจฉาริษยาพระเยซูคริสต์แต่ถึงกระนั้นเมื่อทูตสวรรค์อื่นๆพากัน น้อมคำนับเพื่อแสดงว่ายอมรับพระคริสต์เป็นผู้มีฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ปกครองพวกทูตสวรรค์ทั้งหลายโดยถูกต้องนั้นลูซิเฟอร์ก็น้อมคำนับด้วยแต่จิตใจเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาและมีความเกลียดชังพระคริสต์ได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาพิเศษของพระเจ้าในการดำเนินแผนการต่างๆซึ่งลูซิเฟอร์ไม่เคยทราบเลยท่านไม่เข้าใจและไม่ได้รับอนุญาตให้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าเหล่าทูตสวรรค์ยอมรับการปกครองและฤทธานุภาพของพระคริสต์ให้เท่าเทียมกับพระบิดาลูซิเฟอร์คิดว่าตนเป็นที่รักใคร่ชอบพอของบรรดาทูตสวรรค์ในแผ่นดินสวรรค์แม้ลูซิเฟอร์ได้รับความยกย่องอย่างสูงจากพระผู้สร้างแต่สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้ท่านมีความกตัญญูกตเวทีและสรรเสริญพระองค์ลูซิเฟอร์มีความปรารถนาที่จะได้ตำแหน่งอันสูงเท่าเทียมกับพระเจ้าท่านรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับการยกย่องลูซิเฟอร์รู้ว่าเหล่าทูตสวรรค์ให้เกียรติยศแก่ท่านทั้งรู้ว่ามีหน้าที่พิเศษที่จะต้องทำลูซิเฟอร์อยู่ใกล้ชิดพระผู้สร้างผู้ยิ่งใหญ่และรัศมีอันรุ่งเรืองซึ่งส่องอยู่รอบๆพระเจ้าผู้ทรงชีวิตชั่วนิรันดร์ได้ส่องมายังท่านเป็นพิเศษท่านคิดว่าทูตสวรรค์เคยเชื่อฟังและทำตามคำสั่งของท่านด้วยความเต็มใจเสื้อผ้าของท่านไม่ได้มีแสงสวยงามหรือเหตุไฉนพระคริสต์จึงได้รับเกียรติยศเหนือตัวท่านท่านได้ออกจากที่เฝ้าของพระบิดาไปด้วยความรู้สึกไม่พอใจและอิจฉาพระเยซูคริสต์ท่านได้ซ่อนความตั้งใจอันแท้จริงไว้ในใจแล้วเรียกเหล่าทูตสวรรค์มาชุมนุมกันและปรารภเรื่องของท่านซึ่งเกี่ยวกับตัวท่านเองด้วยความเจ็บใจท่านได้เล่าเรื่องที่พระเจ้าได้ทรงโปรดปรานพระเยซูคริสต์และทรงละเลยไม่เอาใจใส่ในตัวท่านแล้วบอกพวกทูตสวรรค์ว่านับแต่นี้ต่อไปอิสรภาพที่เหล่าทูตสวรรค์เคยมีนั้นได้สิ้นสุดลงแล้วไม่ใช่เพราะพระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งผู้ปกครองเหนือพวกเราที่เราจะต้องถวายเกียรติให้ด้วยความจำใจหรือลูซิเฟอร์ได้แจ้งแก่พวกทูตสวรรค์ว่าการที่เรียกมาชุมนุมกันครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้แน่ใจว่าต่อไปนี้แต่นี้ไปท่านจะไม่ยอมให้ผู้หนึ่งผู้ใดมาล่วงล้ำสิทธิ์ของท่านและของเหล่าทูตสวรรค์และจะไม่ยอมกราบไหว้พระคริสต์อีกท่านตั้งใจจะชิงเอาเกียรติยศซึ่งควรจะประทานให้ท่านเองและจะเป็นผู้บังคับบัญชา บรรดาผู้ที่ยอมติดตามและเชื่อฟังท่านเกิดมีความเห็นแย้งกันขึ้นในระหว่างพวกทูตสวรรค์ลูซิเฟอร์และผู้ที่เข้าข้างเดียวกันกับท่านได้พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองของพระเจ้าพวกเขารู้สึกไม่พอใจและไม่มีความสุขสามารถค้นพบพระประสงค์ของพระองค์ในการที่ทรงยกย่องพระบุตรโดยประทานให้มีอำนาจและการบังคับบัญชาอย่างมากมายจึงกบฏต่อพระราชอำนาจของพระบุตรฝ่ายทูตสวรรค์ที่จงรักภักดีและซื่อสัตย์ได้พยายามชักจูงให้ทูตสวรรค์ผู้ทรงอำนาจที่คิดกบฏต่อพระเจ้าให้ยินยอมทำตามพระประสงค์ของพระผู้สร้างและได้ชี้แจงให้ลูซิเฟอร์เห็นว่าการที่พระเจ้าทรงประทานเกียรติยศแก่พระคริสต์นั้นเป็นความเที่ยงธรรมพวกทูตสวรรค์ได้ให้เหตุผลอันน่าฟังเพื่อให้ท่านสำนึกว่า ในการที่พระองค์ประทานเกียรติยศให้แก่พระบุตรนั้นลูซิเฟอร์หาได้มีเกียรติยศน้อยลงไม่พวกทูตสวรรค์เหล่านั้นได้ชี้แจงให้เห็นอย่างแจ่มแจ้งว่าพระคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้าซึ่งได้ทรงดำรงอยู่กับพระองค์ก่อนที่พระองค์จะสร้างบรรดาทูตสวรรค์ขึ้น และพระองค์ได้ทรงประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาทรงใช้ฤทธานุภาพอย่างอ่อนโยนไม่เคยบังคับให้พวกทูตสวรรค์ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนอกจากสิ่งที่พวกเขาจะเต็มใจปฏิบัติตามด้วยความชื่นชมยินดีทูตสวรรค์เหล่านั้นได้กล่าวสนับสนุนว่าการที่พระคริสต์ได้รับเกียรติยศพิเศษจากพระบิดาต่อหน้าทูตสวรรค์นั้นมิได้ทรงกระทำให้เกียรติยศที่ลูซิเฟอร์มีอยู่แต่ก่อนนั้นลดน้อยลงพวกทูตสวรรค์พากันร้องไห้เศร้าโศกและมีความร้อนใจที่จะทำให้ลูซิเฟอร์เลิกล้มแผนการชั่วร้ายนี้เสียแล้วยินยอมนอบน้อมต่อพระผู้สร้างเพราะนับตั้งแต่ต้นมาจนบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นไปอย่างสงบสุขและปรองดองกันและอะไรที่เป็นเหตุให้เกิดมีเสียงคัดค้านนี้ขึ้นได้เล่าลูซิเฟอร์ไม่ยอมเชื่อฟังแล้วได้หันหนีไปจากเหล่าทูตสวรรค์ที่ซื่อสัตย์และเที่ยงตรงและประณามว่าพวกเหล่านั้นเป็นทาสเหล่าทูตสวรรค์ผู้ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าพากันมองด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นลูซิเฟอร์ประสบผลสำเร็จในการก่อกบฏขึ้นลูซิเฟอร์สัญญากับพวกทูตสวรรค์ว่าจะให้มีการปกครองอย่างใหม่และดียิ่งกว่าการปกครองที่เคยมีอยู่แล้วซึ่งในการปกครองใหม่นี้เขาจะมีอิสรภาพโดยสมบูรณ์มีทูตสวรรค์จำนวนมากแสดงเจตนายอมรับผู้นำและหัวหน้าผู้บังคับบัญชา เมื่อลูซิเฟอร์เห็นว่าการคิดกบฏของตนประสบผลสำเร็จจึงมีความทะนงใจคิดว่าจะได้ทูตสวรรค์ทั้งหมดมาเป็นพวกของตนและจะยกตนขึ้นให้เท่าเทียมกับพระเจ้าเพื่อจะได้ใช้อำนาจบังคับบัญชาทูตสวรรค์ทั้งปวงในแผ่นดินสวรรค์พวกทูตสวรรค์ที่ซื่อสัตย์ได้ตักเตือนท่านอีกและชี้แจงให้ท่านเห็นผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นถ้าท่านยังดื้อดึงต่อไป และกล่าวว่าพระองค์ผู้ทรงสามารถสร้างทูตสวรรค์ได้ย่อมมีฤทธานุภาพทำลายล้างอำนาจของพวกท่านได้และจะลงโทษให้เป็นประจักษ์แก่ผู้กล้าคิดกบฏอย่างร้ายแรงคิดดูสิว่าควรหรือที่ทูตสวรรค์องค์หนึ่งจะฝ่าฝืนต่อพระบัญญัติอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าซึ่งถือว่าศักดิ์สิทธิ์เท่ากับพระองค์เองเหล่าทูตสวรรค์ที่ซื่อสัตย์ได้เตือนพวกที่คิดกบฏให้เลิกฟังการอ้างผลล่อลวงของลูซิเฟอร์และแนะนำท่านกับพวกที่ถูกชักชวนไปหาพระเจ้าแล้วสารภาพผิดในการที่ได้บังอาจคิดทรยศต่อพระองค์